นี่ครับ บรรยากาศหาดูยากนะครับ ของเขื่อนแม่กวง อุทารัตน์นะครับ นี่ครับบรรยากาศยามเย็น ก่อนที่ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะฮะ เขียวขจีมาก นะครับ ช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ก็ มีคนมาน้อยนะฮะ แต่ก็ยังมีคนที่ อยากจะออกกำลังกายอยู่นะครับ เพราะว่าอยู่แต่ในบ้านก็ รู้สึกเบื่อเหมือนกันนะครับ เป็นเขื่อนเขื่อนหนึ่งนะครับ อยู่ในตัว อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ นี่ครับ ก็มีการตกปลา กันด้วยนะฮะ บรรยากาศ ท่ามกลางพระอาทิตย์ตก นะครับ ถ้า ใครที่กำลังชมอยู่นะครับ ก็ เป็นบรรยากาศที่น่ามามากๆนะครับ ในช่วงเวลานี้นะ มีแต่ ป่าไม้นะครับ ต้นไม้ที่เขียวขจี นะครับ ต้นไม้ที่เขียวขจี แล้วก็ มีการจัดระบบนิเวศนะครับ อย่างพื้นหินดินทรายอะไรพวกนี้ เกิดจากธรรมชาติเท่านั้นนะครับ มนุษย์ก็ไม่ได้ ทำอะไรมากนะครับ ก็มาสร้าง เขื่อนสร้างอะไรแค่นั้นนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่า เป็นธรรมชาติ ถ้าเทียบกับที่ผ่านมาก็มีการเผา ป่ากันเยอะนะฮะ ดอยตรงนู้นครับจะมีการ เผาป่ากันนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ หลังจากฝนตกแล้วก็ แทบจะไม่ค่อยมีหมอกนะฮะ แทบจะไม่ค่อยมีหมอกควันนะครับ บรรยากาศก็ดี กำลังดีนะฮะ